อ่ะต่อมาร้อยสาม Marilyn love learning นี่หนูดูนะคะคำคำว่า remember คำว่า like คำว่า forget ต้องตามด้วย to แต่ถ้าคำว่า love พวกที่สองคำที่ต้องตามด้วย verb ที่เติม ing มันก็จะมีคำว่า love hate จริงๆ like ได้ทั้ง like เนี่ยได้ทั้ง to แล้วก็ like ได้ทั้ง ing นะ like มันจะเป็นคำเฉพาะที่ใช้ได้ทั้ง to แล้วก็ ing ถ้ามันเป็น verb เกี่ยวกับความรู้สึก enjoy สนุกสนาน แบบนี้นะคะ สิ่งที่ตามมันมา กิจกรรมที่ตามมันมา มันจะต้องเป็น verb ที่เติม ing เช่นเราบอกว่าฉันชอบการรักการว่ายน้ำ I love swimming ฉันเกลียดการว่ายน้ำ I hate swimming รักการเรียนรู้ I love learning ไม่ใช้ love to learn ไม่ได้ ผิดนะคะใครบ้างที่ใช้ to มันจะมีคำว่า remember มีคำว่า like มีคำว่า forget มีคำว่า want want to โอเคนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องจำอ่ะ อันนี้เป็นการตอกย้ำว่าเจอ love ก็จะเจอ learning แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาถามครูแถมให้ไป Marilyn love learning language ชอบรักการรักรักการเรียนภาษา She can speak English, French and German นะคะอ๋อแสดงว่าตรงนี้ ภาษาที่หนึ่ง ภาษาที่สอง ภาษาที่สาม มันมีคำว่า and ไปแล้ว เพราะฉะนั้น she can speak speak เป็น verb เธอพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง ถ้าหนูเจอ verb หนูจะใช้คำว่าคล่องแบบ Fluent หรือ friendly fluently นะ มันมีทำไว้เราบอกว่า ข้อร้อยสามนะคะ สิ่งที่เขาถาม she can speak สิ่งที่เธอพูดเนี่ย พูดได้เป็นยังไง อันนี้เป็น verb ขยาย ขยาย verb ต้องใช้อะไรคะ adverb ค่ะ adverb คือพวกไหน พวกที่มี ly อยู่ข้างท้าย ถ้า slow อย่างเช่นคำว่าช้า slow มันก็ต้องมี slowly ถ้าขยาย verb ขยาย verb adverb ขยาย verb ขยายกริยา แต่ถ้า adjective adjective ขยายคนหรือของหรือสัตว์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่าที่หนูจะใช้ ly หรือไม่ ly ให้ดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่คำว่าคล่องเนี่ย มันไปขยายคำว่าอะไร อ๋อ มันไปขยายคำว่าพูดคล่อง มันไม่ได้ขยายว่าเธอ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยต้องเป็น ly อันนี้ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง and accurately นะคะ เอ่อ because she อันนี้คล่องและถูกต้อง เพราะว่า she ทำเป็นปกติ She practice เป็นปกติ เด็กๆคำว่าปกติ เดี๋ยวนะมันจะมีข้อสามกับข้อห้าให้เราพิจารณาอ่ะตรงนี้ถูกแล้วระหว่าง regular กับ regularly หนูต้องดูก่อนว่าไอ้คำว่าปกติเนี่ยมันขยายอะไร มันขยาย verb practice ก็คือฝึกหัดใช่ไหมฝึกหัดอย่างเป็นปกติ เพราะฉะนั้นขยายตรงนี้เราก็เลยต้องใช้ ly ด้วย regular เฉยๆไม่ได้นะคะเราตอบอันนี้อ่ะข้อสุดท้าย Jim and Helena are freelance freelance อาชีพอิสระ รับงานอาชีพอิสระ อ่ะโอเค เออแล้วเสร็จแล้วนี่คือกี่คนสองคนเขาเลือกบ้าน is used เห็น is มันคือ verb to be บวกด้วย use ที่มี ed ในที่นี้มันไม่ใช่ verb ช่องสอง ถ้ามันมี e มันมี be อยู่ข้างหน้า มันจะต้องกลายเป็น verb ช่องสาม มันจะแปลว่าถูก ครูเคยอธิบายแล้ว ถูกอะไรคะ ถูกใช้เป็นออฟฟิศ บ้านของมันต้องอะไรอ่ะ มันมีคำว่า their กับคำว่า they อันนี้ง่ายก็บ้านของพวกเขาไอ้คำว่า they ก็ตัดทิ้งไปนะคะ they house ไม่มีค่ะ มีแต่ their house their แบบไหนมี s ไหมมี s ทำไม มันต้องไม่มี s เพราะว่ามันมีของมารอแล้วมันต้องใช้ their ปก เพราะฉะนั้นตอบเลยปึ๊บจิมตรงนี้ต้องใช้แทนด้วย his เพราะว่าจิมเป็นผู้ชายนะคะ